ส่วนคุณเทพไทยเสนพงษ์นั้นออกมาเย้ยรัฐบาลนะคะ ว่ารัฐบาลเศรษฐาคือระบบทักษิณคืนชีพ ส่วนเสียตาก็แค่เครื่องยนต์ใหม่ในรถเฟอร์รารี่ รอวันถูกยกเครื่องใหม่ค่ะ นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช บอกว่าตนเนี่ยได้เฝ้าติดตามดูรายการคุยกับเศรษฐาเทปแรก ในรูปแบบของการพูดคุยกันของนายธีรัตน์รัตนเสวี ผู้ดำเนินรายการถามข้อสงสัยของสังคมให้กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ตอบปมที่คาใจอยู่ผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ซึ่งตอนหนึ่งเนี่ยนายเศรษฐาเปรียบประเทศไทยเป็นรถที่ยังวิ่งไม่เต็มสูบเหมือนเฟอร์รารี่ 12 สูบ แต่วิ่งอยู่แค่ 6-7 สูบเท่านั้น แล้ว 6-7 สูบเราก็เดินหน้ากันเต็มที่ เมื่อนายเศรษฐายกตัวอย่างเปรียบประเทศไทยเป็นเหมือนรถเฟอร์รารี่แล้วทำให้ผมนึกถึงภาพลักษณ์ของรัฐบาลของนายเศรษฐาเช่นกันว่าเปรียบเหมือนรถเฟอร์รารี่ที่เปลี่ยนเฉพาะเครื่องยนต์ แต่ตัวถังและอุปกรณ์อื่นๆก็ยังเหมือนเดิม นั่นก็หมายความว่ารัฐบาลชุดนี้คือรัฐบาลเดิมในระบอบทักษิณมีความเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีที่เป็นนายเศรษฐา แต่องค์ประกอบอื่นๆเป็นคนในระบอบทักษิณทั้งนั้น นับตั้งแต่นายตำรวจติดตามหรือร้อยเวรนั่นก็เคยเป็นนายเวรของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อน เลขานุการส่วนตัวก็เป็นเพื่อนกับอุ๊งอิ๊ง ส่วนเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชก็เคยเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้นายทักษิณสมัยเป็นนายกเช่นกัน และรัฐมนตรีที่ใกล้ชิดกับนายเศรษฐาก็เป็นคนเก่าในระบอบทักษิณทั้งสิ้น แม้กระทั่งพิธีกรผู้ดำเนินรายการคุยกับเศรษฐาก็ยังใช้คนที่เคยเป็นโฆษกรัฐบาลสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ ก็เป็นรัฐบาลในระบอบทักษิณหรือที่เรียกกันตอนนี้ว่าระบอบทักษิณคืนชีพที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนายกรัฐมนตรีคนเดียวคือนายเศรษฐาซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่มาติดตั้งในรถเฟอร์รารี่ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าเจ้าของเฟอร์รารี่คันนี้จะใช้เครื่องยนต์เครื่องนี้ไปอีกนานแค่ไหนอาจจะยกเครื่องใหม่หรือเปลี่ยนเครื่องนำเครื่องยนต์ใหม่เข้ามาแทนที่ก็ได้ เมื่อนายเศรษฐานำประเทศไทยไปเปรียบกับรถเฟอร์รารี่ที่มีเครื่อง 12 สูบแต่วิ่งแค่ 6-7 สูบเท่านั้น ผมจึงขออนุญาตนำรัฐบาลนายเศรษฐามาเปรียบเทียบกับรถเฟอร์รารี่ที่เปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วย